คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม มีคนพูดใส่เราอย่างไม่ให้เกียรติ หรือมีใครบางคนพยายามยั่วยุ ด้วยคำพูดที่บาดใจ ในเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจเราแทบจะเดือดพล่านอยากสวนกลับทันทีให้เขาเจ็บเหมือนที่เขาทำกับเรา แต่เมื่อมองย้อนกลับไปทีหลังเรากลับรู้สึกเสียดายที่ปล่อยอารมณ์ให้ครอบงำ เพราะแทนที่เราจะดูมีค่ากลับกลายเป็นดูด้อยค่าลงไปเสียเอง นี่แหละคือจุดต่างระหว่าง คนทั่วไป กับคนฉลาด เพราะเวลาคนทั่วไปถูกกระทบเขาจะตอบโต้ด้วยอารมณ์แต่คนฉลาดกลับเลือก วิธีที่เหนือกว่า เขาไม่เพียงเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นแต่ยังสามารถใช้การตอบโต้เป็นเวทีในการแสดงคุณค่าสร้างความน่านับถือ และยกระดับภาพลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้ ตัวอย่างเรื่องเล่าเด็กชายกับคำด่า การครั้งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งกำลังนั่งเงียบอยู่ในตลาดมีชายแก่เมามายเดินเข้ามาด่าเขา ด้วยถ้อยคำหยาบคายพ่อค้าหลายคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ส่ายหน้า และคิดว่าเด็กชายคงจะร้องไห้หรือโกรธตอบกลับแต่เด็กชายกลับนั่งยิ้มเงียบ ไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว เมื่อชายแก่เดินจากไปพ่อค้าคนหนึ่งอดสงสัยไม่ได้ จึงถามเด็กชายว่า เจ้าทำไมไม่โกรธไม่ด่าตอบล่ะ เด็กชายตอบว่า ถ้าเขายื่นของขวัญให้เราแต่เราไม่รับของขวัญก็ยังเป็นของเขาอยู่ใช่ไหมครับ คำตอบนั้นทำให้ผู้คนทั้งตลาดนิ่งเงียบและหันมามองเด็กชายด้วยความชื่นชม การตอบโต้ของเด็กชายไม่ใช่ด้วยการสวนกลับหรือการหลบหนีแต่คือการใช้ความสงบ และสติจนเปลี่ยนคำด่าที่ไร้ค่ากลายเป็นโอกาสแสดงความฉลาดลึกซึ้งของตนเอง ผลที่ตามมาคือเขาไม่เพียงรักษาศักดิ์ศรีของตัวเองแต่ยังทำให้ผู้คนรอบข้างยกย่องมากขึ้น ความลับของคนฉลาด เวลาคนฉลาดตอบโต้เขาไม่ทำเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายแต่เขาทำเพื่อรักษาคุณค่าในตัวเอง และสร้างคุณค่าที่คนอื่นมองเห็น ซึ่งมี3วิธีหลักที่เขาใช้เสมอคือ 1. ตอบโต้ด้วยความสงบแต่เด็ดขาด 2. ตอบโต้ด้วยการเปลี่ยนสนามการสนทนา 3. ตอบโต้ด้วยการยกระดับสถานการณ์ ผลลัพธ์ที่คนฉลาดได้รับจากการตอบโต้แบบนี้ ศักดิ์ศรีและคุณค่าในตัวเองสูงขึ้น ได้รับความนับถือจากคนรอบข้าง ไม่เสียพลังงานไปกับการทะเลาะไร้สาระ และที่สำคัญที่สุดพวกเขากลายเป็นคนที่คนอื่น อยากอยู่ใกล้และอยากฟัง พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือการตอบโต้คือการแสดงตัวตนของเรา ถ้าเราตอบโต้ด้วยอารมณ์เราก็กลายเป็นคนธรรมดาที่ใครๆก็เห็นว่าอ่อนแอ แต่ถ้าเราตอบโต้ด้วยจิตวิทยาแบบคนฉลาด เราจะยิ่งมีค่ายิ่งโดดเด่นและยิ่งน่าจดจำ 1. ตอบโต้ด้วยความสงบแต่เด็ดขาด หลายครั้งที่เราต้องเจอสถานการณ์ที่คำพูดของใครบางคนเหมือน ไฟ มาลนใจเราบางคนพูดจาเสียดแทงเหน็บแนมหรือตั้งใจยั่วยุให้เราโกรธถ้าเราปล่อยให้ตัวเองตอบโต้ด้วยอารมณ์ผลลัพธ์มักออกมาเหมือนเดิมเสมอคือ เรากลายเป็นฝ่ายเสียศักดิ์ศรี แต่สิ่งที่คนฉลาดทำแตกต่างคือเขาเลือกความสงบแต่ไม่ใช่สงบแบบยอมแพ้เขาสงบเพื่อให้สติทำงานจากนั้นเลือกคำพูดหรือท่าทีที่เด็ดขาด พอจะทำให้อีกฝ่ายหยุดได้ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำรุนแรง เรื่องเล่าที่หนึ่งพระกับชายหยาบคาย มีตำนานเล่าว่าวันหนึ่งพระรูปหนึ่งเดินผ่านตลาดชายคนหนึ่งด่าทอพระด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนจะทดสอบความอดทน พระรูปนั้นเงียบอยู่นานก่อนจะหันมายิ้มและกล่าวว่า ในวันที่ท่านซื้อของถ้ามีคนยื่นของขวัญให้แต่ท่านไม่รับของนั้นยังเป็นของใคร ชายคนนั้นงุนงงตอบว่าก็ยังเป็นของคนยื่นน่ะสิ พระจึงกล่าวต่ออย่างสงบว่า ถูกแล้วคำด่าของท่านก็เช่นกันข้าพเจ้าไม่ได้รับมันมันก็ยังเป็นของท่านอยู่ ผลลัพธ์คือชายคนนั้นถึงกับนิ่งเงียบไม่เพียงหยุดด่าแต่ยังรู้สึกอับอายต่อคนรอบข้าง ที่ได้ฟังและผู้คนที่อยู่ในตลาดกลับชื่นชมพระรูปนั้นที่ตอบโต้ได้สงบแต่เฉียบคม ความสงบคือกรอบป้องกัน ถ้าพระตอบโต้ด้วยการด่ากลับทุกอย่างจะกลายเป็นการทะเลาะกันแต่เพราะพระสงบ จึงเปลี่ยนสถานการณ์เป็นการสอน ความเด็ดขาดอยู่ที่ศาล พระไม่ได้หนีไม่ได้เงียบเฉยๆแต่ตอบกลับด้วยถ้อยคำที่ตัดขาดคำด่าให้หมดความหมาย เรื่องเล่าที่สองผู้จัดการกับลูกน้องหัวร้อน ในบริษัทหนึ่งมีลูกน้องที่ชอบพูดจาท้าทายผู้จัดการวันหนึ่งในการประชุมเขาพูดเสียงดังใส่ว่า คุณไม่เข้าใจงานหรอกผมทำเองยังดีกว่าที่คุณสั่งอีก ทุกคนในห้องประชุมเงียบกริบทุกสายตามองไปที่ผู้จัดการว่าจะตอบยังไงหลายคนคาดว่า เขาคงจะตวาดกลับแน่ๆแต่ผู้จัดการกลับนั่งนิ่งหายใจลึกๆแล้วตอบด้วยเสียงราบเรียบว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณมีวิธีที่ดีกว่าผมยินดีฟังแต่ตอนนี้ผมขอให้คุณใช้เวลา5 นาทีอธิบายข้อเสนอของคุณให้ชัดเจน ทันใดนั้นบรรยากาศเปลี่ยนจากความขัดแย้งเป็นการถกเถียงเชิงสร้างสรรค์ลูกน้องที่ตอนแรก ใช้แต่อารมณ์ต้องกลับมาคิดเป็นเหตุผล เพื่ออธิบายและเพราะยังอธิบายไม่ชัดเจนพอ เขาจึงอับอายเล็กน้อยแต่ก็เรียนรู้ว่าการใช้เสียงดังไม่ได้ช่วยอะไร วิธีลับของคนฉลาดในเหตุการณ์นี้ 1. เว้นจังหวะผู้จัดการไม่รีบร้อนตอบแต่หยุดหายใจลึกๆเพื่อไม่ให้อารมณ์ครอบงำ 2. ใช้คำพูดที่เด็ดขาดแต่สุภาพแทนที่จะบอกว่าอย่ามาท้าทายฉัน เขากลับพูดว่า อธิบายมาให้ชัดเจนซึ่งตัดไฟอารมณ์ทันที 3. พลิกสถานการณ์จากการถูกท้าทายกลายเป็นการเปิดพื้นที่ให้ลูกน้องต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเหตุผล ผลลัพธ์ที่ได้จากการตอบโต้ด้วยความสงบแต่เด็ดขาด 1. ภาพลักษณ์น่าเคารพคนรอบข้างจะมองว่า เราเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่คนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ 2. ควบคุมสนามได้จากคนที่เกือบจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบกลายเป็นฝ่ายคุมเกมได้ 3. เปลี่ยนศัตรูเป็นบทเรียนคู่ต่อสู้ไม่ได้กลายเป็นศัตรูตลอดไปแต่กลายเป็นคนที่เรียนรู้จากการตอบโต้ของเรา 4. สร้างคุณค่าในตัวเองยิ่งเราโต้กลับแบบสงบและเด็ดขาดมากเท่าไรคนยิ่งเห็นว่า เรามีคุณค่าและไม่ใช่คนธรรมดา การตอบโต้ด้วยความสงบแต่เด็ดขาดไม่ใช่การอ่อนแอแต่คือพลังเงียบที่ทำให้อีกฝ่ายหมดแรงไปเองคนฉลาด ใช้วิธีนี้เพราะรู้ว่าการตอบโต้ด้วยอารมณ์อาจทำให้เสียทุกอย่างแต่ 2. ตอบโต้ด้วยการเปลี่ยนสนาม หลายครั้งที่เราเผชิญกับการโจมตีจากผู้อื่นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาพูดแรงแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่า เขาเลือกสนามที่เราจะต้องเล่นด้วยเช่นเขาอาจลากเราเข้าสู่การทะเลาะด้วยอารมณ์การแข่งกันเสียงดังหรือการเถียงด้วยถ้อยคำเสียดสีหากเราเข้าไปเล่นในสนามนั้นเรามักจะพ่ายแพ้เพราะมันไม่ใช่เกมที่สร้างคุณค่าแต่เป็นเกมที่ใครตกต่ำกว่ากัน คนฉลาดรู้ความลับนี้เขาจึงไม่ลงไปเล่นในสนามที่อีกฝ่ายถนัดแต่เลือกเปลี่ยนสนาม ให้กลายเป็นเกมที่เขามีอำนาจเหนือกว่าเมื่อเปลี่ยนสนามได้บทสนทนาที่เคยบีบคั้นเราจะกลายเป็นเวทีให้เราแสดงความฉลาดและความสงบ เรื่องเล่าที่หนึ่งนักพูดกับนักเลงคำถาม ในเวทีบรรยายแห่งหนึ่งนักพูดชื่อดังถูกชายหนุ่มคนหนึ่งลุกขึ้นถามอย่างก้าวร้าว คุณพูดเก่งก็จริงแต่ทำไมผมไม่เคยเห็นคุณสร้างธุรกิจใหญ่ๆสำเร็จเลย บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันหลายคนคิดว่าเขาคงตอบกลับด้วยความโกรธ หรือหลบเลี่ยงแต่แทนที่จะทำอย่างนั้นนักพูดคนนั้นกลับยิ้มแล้วพูดว่า น่าสนใจมากครับคุณถามผมเรื่องธุรกิจใหญ่ๆแต่วันนี้หัวข้อที่เราคุยกันคือการพัฒนาศักยภาพส่วนบุคคล ถ้าคุณอยากเรียนรู้เรื่องธุรกิจผมยินดีนัดคุยเป็นอีกเวทีหนึ่งแต่สำหรับที่นี่ผมจะขอตอบในสิ่งที่ผู้ฟังส่วนใหญ่ต้องการคือวิธีที่คนธรรมดาจะพัฒนาตัวเองได้ ทันทีที่เขาพูดจบคนทั้งห้องปรบมือให้เพราะเขาเปลี่ยนสนาม จากการถูกโจมตีส่วนตัวมาสู่สนามที่เขาถนัดคือการบรรยายเรื่องการพัฒนาตนเองผลลัพธ์คือเขาไม่เพียงเอาตัวรอดแต่ยังยืนเด่นขึ้นอีก วิธีลับของคนฉลาด 1. อย่าเล่นในเกมของคู่ต่อสู้อีกฝ่ายอาจยั่วยุให้เราโกรธหรือตอบโต้ด้วยการปะทะแต่คนฉลาดเลือกไม่เข้าไปติดกับดัก 2. ลากเข้าสู่สนามที่ตนเองถนัดเปลี่ยนคำถามหรือการโจมตีให้กลายเป็นเรื่องที่เราสามารถควบคุมได้ 3. ใช้กรอบการสนทนาใหม่คนฉลาดมักพูดว่า สิ่งที่สำคัญกว่าคือ หรือลองมองจากอีกมุมหนึ่งเพื่อเปลี่ยนทิศทางบทสนทนา CEO ที่ถูกดูถูก มี CEO ของบริษัทเล็กๆคนหนึ่ง ถูกนักลงทุนรายใหญ่ดูถูกในที่ประชุมว่า บริษัทคุณตัวเล็กเกินไปไม่มีทางสู้บริษัทใหญ่ได้หรอก ถ้าเป็นคนทั่วไปคงโกรธและเถียงทันทีว่า ไม่จริงเราก็มีศักยภาพแต่ CEO คนนี้กลับหัวเราะเบาๆและตอบว่า ใช่ครับเราเล็กจริงแต่ความเล็กทำให้เราขยับตัวได้เร็วปรับตัวได้ทันทีในโลกที่เปลี่ยนเร็วผมคิดว่าเล็กแต่ไวดีกว่าใหญ่แต่ช้าเสียอีก ประโยคนั้นทำให้ทุกคนในห้องประชุมเงียบไปนักลงทุนบางคนถึงกับหันมามองใหม่ เพราะเขาไม่ได้ปฏิเสธความจริงที่ว่าบริษัทเล็กแต่เปลี่ยนสนามจากขนาดเป็นความเร็วและความยืดหยุ่น ซึ่งกลายเป็นข้อได้เปรียบแทน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จากที่ถูกดูถูกกลายเป็นคนที่น่าชื่นชมเพราะพลิกสถานการณ์ได้ ทำให้คู่สนทนาหยุดโจมตีเพราะสนามที่เขาเปลี่ยนไปนั้นไม่ใช่สิ่งที่อีกฝ่ายถนัด ผู้ฟังหรือผู้คนรอบข้างเห็นคุณค่าและมองเขาเป็นผู้นำที่ฉลาด 3. ตอบโต้ด้วยการยกระดับสถานการณ์ บางครั้งการตอบโต้ไม่ได้หมายถึงการสยบคู่แข่งให้เงียบลงแต่หมายถึงการ ยกระดับสถานการณ์ ให้สูงขึ้นกว่าที่มันเป็นคนฉลาดมักเลือกวิธีนี้เพราะแทนที่จะปล่อยให้การเถียงหรือการปะทะอยู่ในระดับอารมณ์ต่ำๆเขากลับดึงสถานการณ์ขึ้นสู่ระดับที่เต็มไปด้วยเหตุผลปัญญาหรือแม้แต่ความเมตตา นี่ไม่ใช่เพียงการป้องกันตัวเองแต่คือการเปลี่ยนเหตุการณ์ธรรมดาให้กลายเป็นบทเรียนที่คนอื่น ได้เรียนรู้และทำให้ภาพลักษณ์ของเราถูกยกสูงขึ้นในสายตาผู้อื่น เรื่องเล่าที่หนึ่งมหาตมคานธีกับผู้ชายโกรธ ครั้งหนึ่งมหาตมคานธีเดินอยู่ริมถนนมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด่าด้วยคำหยาบและถ่มน้ำลายใส่รองเท้าของท่านคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างคิดว่าท่านจะโกรธและด่ากลับแต่สิ่งที่คานธีทำคือหยิบผ้าออกมาเช็ดรองเท้าตัวเองอย่างสงบแล้วเงยหน้าขึ้นยิ้มพร้อมกับพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยเตือนผมว่ารองเท้าคู่นี้ควรทำความสะอาด คำพูดนั้นทำให้ชายคนนั้นถึงกับพูดไม่ออกและคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างปรบมือให้เพราะคานธีไม่เพียงไม่ลดตัวลงไปทะเลาะแต่ยังยกระดับเหตุการณ์ให้กลายเป็นเรื่องน่าชื่นชม จนคนรอบข้างนับถือท่านมากยิ่งขึ้น บทเรียนจากเรื่องนี้ การตอบโต้แบบยกระดับไม่ได้เอาชนะด้วยคำพูดแรงๆแต่เอาชนะด้วยความสูงส่งของใจ คนที่โจมตีเราจะกลายเป็นคนที่เสียหน้าไปเองเพราะเขาอยู่ในระดับต่ำกว่าที่เราเลือกจะยืน นักธุรกิจกับคำวิจารณ์แรง นักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่งนำเสนอไอเดียต่อหน้า คณะกรรมการใหญ่ แต่มีกรรมการท่านหนึ่งพูดแรงใส่ว่า ไอเดียนี้ไร้สาระไม่มีทางสำเร็จหรอก หลายคนในห้องประชุมหันไปมองหนุ่มคนนั้นคาดว่าเขาจะเสียหน้าแต่เขากลับตอบว่า ผมยอมรับครับว่ามันอาจยังไม่สมบูรณ์แต่ทุกไอเดียใหญ่ๆในโลกเริ่มต้นจากสิ่งที่ถูกมองว่า ไร้สาระ ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ต ผมดีใจที่อย่างน้อยมันทำให้เรามีบทสนทนาแบบนี้ ทันใดนั้นความตึงเครียดเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเบาๆและความเคารพในความกล้าของชายหนุ่มผลลัพธ์คือกรรมการบางคนเริ่มเปิดใจฟังเพราะเขาไม่ตอบโต้เพื่อเอาชนะแต่ยกระดับการสนทนาให้กลายเป็นการมองภาพใหญ่ วิธีลับแบบคนฉลาด 1. ดึงขึ้นสู่ภาพใหญ่เวลาถูกโจมตีอย่าเล่นในรายละเอียดที่ต่ำแต่ให้ดึงขึ้นสู่หลักการมุมมองหรือคุณค่าที่สูงกว่า 2. ใช้ความเมตตาแทนความโกรธคนฉลาดบางครั้งตอบโต้ด้วยรอยยิ้ม หรือคำพูดอ่อนโยนที่ทำให้อีกฝ่ายอายโดยไม่ต้องด่า 3. เปลี่ยนเรื่องเล็กให้เป็นบทเรียนสิ่งที่คนอื่น เห็นเป็นปัญหาคนฉลาดกลับทำให้กลายเป็นแรงบันดาลใจ ผลที่ได้รับจากการตอบโต้ด้วยการยกระดับ 1. ศักดิ์ศรีสูงขึ้น คนรอบข้างเห็นว่าเราไม่ใช่คนธรรมดาแต่คือผู้ใหญ่ทางความคิด 2. คู่ต่อสู้หยุดเอง เพราะเขาไม่สามารถกดเราให้ลงมาในสนามต่ำๆได้ 3. กลายเป็นแรงบันดาลใจการตอบโต้ของเราจะถูกเล่าต่อไปในเชิงชื่นชมไม่ใช่เชิงนินทา 4. คุณค่าเพิ่มขึ้นมหาศาล เพราะการยกระดับคือการแสดงให้เห็นว่า เราไม่เพียงควบคุมตัวเองได้แต่ยังสามารถยกระดับผู้อื่น และสถานการณ์ทั้งวงได้ การตอบโต้ด้วยการยกระดับสถานการณ์คือสุดยอดศิลปะของคนฉลาดที่ไม่เพียงทำให้ตัวเองไม่เสียแต่ยังได้เพิ่มทำให้คู่ต่อสู้ลดค่าลงเอง และทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าเคารพน่าเล่าเรื่องถึงและเป็นบุคคลที่คุณค่าพุ่งสูงขึ้นทุกครั้งที่ตอบโต้ การตอบโต้ จริงๆแล้วไม่ใช่แค่การโต้กลับแต่คือการสะท้อนตัวตนของเราออกมาเวลาที่คนอื่นยั่วยุดูถูกหรือกดดันเรา คนธรรมดามักตอบโต้ด้วยอารมณ์ ผลคือเสียพลังงานเสียภาพลักษณ์และมักถูกมองว่าอ่อนแอหรือไม่มั่นคง แต่คนฉลาดกลับใช้สติและจิตวิทยาเป็นเครื่องมือในการโต้ ผลคือยิ่งทำให้เขาดูมีค่าดูมั่นคง และได้รับความนับถือมากขึ้น ทั้งสามวิธีสะท้อนบทเรียนเดียวกัน 1. สงบแต่เด็ดขาดสอนเราว่าความเงียบไม่ได้แปลว่าพ่ายแพ้แต่คือการปิดเกมด้วยศักดิ์ศรี 2. เปลี่ยนสนามสอนเราว่าอย่าเสียเวลาเล่นในเกมที่ไม่ใช่ของเราแต่ให้เลือกเวทีที่เรามีคุณค่าแทน 3. ยกระดับสถานการณ์สอนเราว่าอย่าตอบกลับเพื่อทำร้ายอีกฝ่ายแต่จงใช้โอกาสนั้น สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นคุณค่าที่สูงกว่า เรื่องเล่าที่สะท้อนภาพรวม เหมือนกับช้างศึกที่เดินผ่านหมู่บ้านสุนัขเมื่อช้างเดินผ่านไปย่อมมีสุนัขเห่าเสียงดังใส่ แต่ช้างไม่ได้หันไปเห่าตอบเพราะถ้าช้างลดตัวไปเห่าแข่งกับสุนัขคนที่ผ่านไปมาก็จะเห็นเพียง ช้างตัวใหญ่ที่ทำตัวไร้ค่าแต่ถ้าช้างเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างามแม้จะมีเสียงเห่ารอบทิศแต่ผู้คนก็จะยกย่องว่านี่คือสัตว์ผู้ทรงพลังที่ไม่จำเป็นต้องลดระดับลงมา มนุษย์ก็เช่นกันเวลามีใครโจมตีเราคนรอบข้างจะจับตามองไม่ใช่เพราะคำพูดของเขาแต่เพราะอยากเห็นว่า เราจะตอบอย่างไร และการตอบโต้ของเรานั่นแหละที่จะกำหนดคุณค่าในสายตาคนอื่น ผลลัพธ์ที่คุณจะได้จากการใช้จิตวิทยาแห่งการตอบโต้ คุณจะกลายเป็นคนที่มีน้ำหนักในคำพูดมากขึ้น เพราะคุณไม่พูดพร่ำเพรื่อแต่พูดอย่างมีคุณค่า คุณจะได้รับความนับถือจากทั้งเพื่อนร่วมงานคู่ค้าหรือแม้แต่คนในครอบครัวเพราะคุณไม่ใช่คนใช้อารมณ์แต่คือคนใช้ปัญญา คุณจะกลายเป็นคนที่ใครๆอยากอยู่ใกล้เพราะคุณไม่ดึงใครเข้าสู่ความขัดแย้งแต่ดึงเขาสู่ความสงบ และแรงบันดาลใจ และเหนือสิ่งอื่นใดคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณค่าภายในตัวเองสูงขึ้นทุกครั้งที่คุณเลือกตอบโต้แบบฉลาด ในโลกนี้ไม่ใช่ทุกคำพูดที่เราต้องตอบโต้ แต่ทุกการตอบโต้ที่เราทำมันจะนิยามว่าเราเป็นใคร ดังนั้นอย่าเสียเวลาตอบเพื่อเอาชนะคนอื่น แต่จงตอบเพื่อสร้างคุณค่าของตัวเอง และทำให้โลกจำคุณในฐานะคนที่ฉลาดเกินกว่าจะลดตัวลงไปเล่นเกมที่ไร้สาระ